ใช่
เอาใหม่นะเอาอ่า
คุณสีไทย
โอเคไหม ไม่วางข้างนอกแหละเดี๋ยวออกไป เอามาเดี๋ยวให้น้องบวิวถ่ายให้
อ่ะเดี๋ยวเข้าไป
มามาเข้ามา
ขออนุญาตยืนข้างหลังนะคะ
มาด้านนี้มามาด้านนี้เนี่ยได้เลยครับมาด้านนี้
ขออนุญาตยืนตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะพูดอะไรหน่อยหนึ่ง
อ๋อเราจะใช้กล้องเรากันเลยกันตอนนั้น
ได้ หนึ่งสองสาม ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นบุญกุศลของผมเหลือเกินนะครับที่ท่านอาจารย์จากนครศรีธรรมราชครับโรงเรียนอะไรนะครับ
มัธยมเทศบาลวัดท่าแพ
มัธยมเทศบาลวัดท่าแพค่ะ
ครับอยู่ในทุ่งสงเนาะชื่ออาจารย์อะไรครับอาจารย์คน
ทุ่งสงค่ะ ค่ะ
อันนี้
แรกครับ
อาจารย์จรัสศรีค่ะ
จรัสศรีเนาะแล้วอันนี้
ค่ะ
อาจารย์สุกัญญาบุญนาคค่ะ
สุกัญญา
สาลินีค่ะ
แล้วก็
วาสนาค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแต่ผมเหมือนมีอะไรดลใจผมเลยเตรียมอันนี้ย่ามนี้ก็มีคนส่งมาให้จากนครปฐมเพิ่งออกใช้งานผมก็ทำสร้อยมะค่านี่ไว้เฮ้ยเฮ้ยทำไมเหลือวะ
อุ้ยอาจารย์ค่ะ
ไม่ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมก็ทำให้ผู้ให้เพื่อนแฟนที่เป็นฤาษีน่ะทำไว้ให้ เยอะเลยนะแล้วผมนอนฝันว่าจะมีคนมาหลับเนี่ยเยอะผมก็ลงดอนสวรรค์แล้วก็ต้องมาทานข้าวที่นี่มาถึงก็เจอคณะท่านอาจารย์ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนใครมาบอกว่าแจกแจกแจกโอ้แจกเฮ้ยมันเหมือนกับฝันเมื่อคืนนี้เลยผมก็เลยมอบให้
อาจารย์ลงพรุ่งนี้เผื่อมีกัน
เออ
หนูจะได้ปล่อยฝากแม่
เอาเอาใครจะเอาเอาเอา
เอาไปฝากแม่
เอาเอา
นี่
ค่ะ
เอา
พี่เสียสละนะจริงๆแล้วอ่ะ
ให้แม่จริง
ไม่แม่
โอเคโอเค
ให้แม่จริง
โอเคให้แม่ให้แม่
โอเค
แม่
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
สีนาตาชิมานิโนเยนะเยโนอายุวภาอายุขอให้มีอายุยืนยาวเด้อคุณแม่เด้อ
ขอบคุณ
ของพี่ศรีมีอันนึง
หาหา โอ้ยเหลือเหลือปากกาเขียนยังเอ่อ คิดว่าจะให้ใคร อันนี้นะเป็นผ้าสำหรับไอ้ฤาษีเขาเขาใส่ เวลาสวดมนต์ภาวนา ครูบาอาจารย์จะมาประทับตรงนี้ <laughs> ผมมันเซ็นไว้เอามอบให้เออจะไปผมใส่หลายครั้งแล้ว เออเออใส่ให้ สัมสิปะโต อิปะโต ปะโต ตัสสิโมสิทธิอโตสี เอาจงสำเร็จจงสำเร็จท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านอาจารย์เหล่านี้นะพาลูกศิษย์ลูกหามาจากปากใต้จากนครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ
มาที่สกลนครนครเหมือนกัน
นครเหมือนกันค่ะ
เป็นนครเหมือนกันงั้น
นครศรีธรรมราชกับสกลนคร
สกลนครงั้นสองนครนี่ก็เชื่อมกัน บ้านเมืองมันไม่ไกลแล้วเดี๋ยวนี้มันดูในเฟซดูในไลน์ได้เราก็เป็นเพื่อนกันเราก็ขอ อวยพรขออาราธนาบารมีพระธาตุเชิงชุมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในสกลนครนะดลบันดาลให้ทุกท่าน ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนฝูงที่มาด้วยจงอันดับแรกเลยให้มีความสุขกายสุขใจ อันที่สองก็ต้องสุขภาพอนามัยแข็งแรงอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บอันที่สามก็ปัญหาอุปสรรคศัตรูหมู่มารทั้งหลายจงสลายหายไปอันที่สี่ก็ขอให้มีสติมีปัญญามากและ สุดท้ายเลยบรรลุธรรม บรรลุธรรมไม่ว่าจะศาสนาใดก็บรรลุธรรมก็ไปสู่พระนิพพานเหมือนกันนะครับก็ขอให้ทำหน้าที่ความเป็นครูของเราเนาะอันนี้เป็นครูเหมือนกันจะเข้าใจครูเมื่อเป็นแล้วไม่มีการถอยหลัง ไม่มีประวัติศาสตร์ใดจะลบความเป็นครูออกไปได้จนกว่าจะตายจากไปก็ยังเป็นครูอยู่เพราะครูคือสิ่งที่ดีงามในชีวิตแล้วก็ความเป็นครูนั้นจะเอาอาชีพอื่นมาเปรียบเทียบไม่ได้เพราะครูเป็นความสูงส่ง ทำไมเขาไม่เรียกพระพุทธเจ้าว่าชื่ออื่นทำไมเขาถึงเรียกพระพุทธองค์ว่าบรมครูนั้นเรานะเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าก็ ขอฝากทุกท่านที่ชมรายการ ท้าวไซย คำเลาะทีวีช่วย มากดไลค์กดแชร์ไปแล้วเราก็จะรู้ว่า ประเทศไทยเราเนี่ยมีความดีงามฝังอยู่ในจิตใจของคุณครูทุกท่านที่มาทุกท่านนะครับขอบคุณที่มาเยี่ยมสกลนครนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีมีอะไรมีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมไหมครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป ก็วันนี้ก็หนูรู้สึกว่าจากใต้มาสู่ทางอีสานเหนือใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าเรา
ได้ได้
อาจจะว่าเป็นบุญที่ได้เจอกันเพราะว่าบุพเพที่ได้มาเจอกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะมิตรภาพที่ดีแล้วก็ ขอบคุณความรู้ที่อาจารย์ได้ให้ถึงแม้ว่าจะเล็กเล็กน้อยแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีคุณค่าที่เราได้รู้เรื่องราวของทางทางนี้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับยินดีครับท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์แล้วท่านจะมีโชคลาภตลอดไปแล้วก็เกิดมาชาติใดนะท่านจะหน้าตาดีเหมือนผมนะ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะในนามของเรียนขอบคุณ
อาจารย์ขอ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 อีกรูป